เพิ่นกำลังสร้าง กำลังสร้างเจดีย์พระพุทธรูปว่ามันพระพุทธรูปเหล็กไหลบ่คือคือได้ มันพระพุทธรูปเหล็กไหลอยู่ติ
เป็นไม้เฮ็ดมีไม้บ่ได้จ้ะอันปูนนี่
อืม
ปูนเหรอ
ปูนปั้นเอาบ่ได้
นั่นแหละเฮงสิก็ดีนะ งามดี เฮ็ดเขาท่าได้แล้ว เฮ็ด นี่เราเฮ็ดขันอ้อมนั่นเฮาก็เอาจังซี่ล่ะนี่บ่ต้องเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดแม่นว่าเฮ็ดน้ำ
<laughs>
เฮ็ดเป็นใบบัวเลยวะ
เฮ็ดอ้อมก็พาดขึ้นเทิงชั้นที่สองกันไหม ชั้นที่สองขึ้นไป
เฮ็ดให้ที่สิเป็นจัง ไปสิเป็นหยังลงหมดเลย
บ่ได้เอามาติดเด้เนาะแกะเอาได้นี่เด้
แก้วแก้ว
สร้างอยู่แล้วนี่
แกะเสียนาทีขนาด
ปูนปูนใส่นี่นะเขาก็มีที่เขา
อืมบริเวณถ้ำผาเกิ้ง
ปูนใส่
สร้างได้คักแท้วะ จักสิใหญ่บ่ใหญ่แล้วจักสิสูงบ่สูงเนาะเห็นบ่เฮาขี่มารถมายังเห็นแต่ไกลๆเนาะ
เดี๋ยวถึงประเทศ
เออ โอ้ มีอันเดียวกับใครเนี่ยติทั้งพายใหญ่ทั้งอันนี้นี่แฮงคักไปอีก แต่องค์ใหญ่นั่นก็หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านเนาะพุ่นแหม นั่นแหม
ตั้งแต่ว่าท่านขึ้นไปมัน
บ่มันขึ้นไปเบิ่งอันทิวนี่ละ มันมีหม่องขึ้นไปอยู่
นี่ก็ได้อยู่
อันนั้นมันขึ้นไปทางในเด้บันได แน่นอน
เดินปุ่นแม่อันอันแม่แม่ยาวไปพวกนี้ หน้าเพิ่นเพิ่น
ลูกมองนี่พญานาคแก้ว
อยู่ไปไปเที่ยวลาวหมองอันเขาเอิ้นหยังกับภูเขาควายหมองวัดวัดภูเขาควายเนาะ สิมีวัดแม่ชีวัดเองอยู่หั่นพากันปั้นเองได้อบัดนี้ปั้นหมองนรกหมองอันนี้พากันเฮ็ดเอง เฮ็ดโค้งเฮ็ดหยังขึ้นตามนี่ล่ะตามมือปั้น
ฝีมือเขาเจ้า
อันนี้ระดับสร้างอันนี้แล้วนี่
ยอมรับ
เออระดับสร้างอันนี้เราหาอยากหากินรับเหมาคักแล้วนี่ รับเหมา อันนี้ได้
เท่งจังก็ว่าลงมาจองอยู่เว้ย
อืม ว่าแล้ว พากัน นี่เฮ็ดพญานาคนี่
บัวอัน ไอ้หก
อืมพญานาคนี่เฮ็ดดีอะ ง่ายดี ถ้ารูปมางามๆตลอดเนาะเห็นเขาเจ้าไทย
เนี่ย เกี่ยมาขุดๆลงงงงงงง
อันนี้ย่าไปเบิ่งเปียง
ไงบ่เจ้าว่า
โอ้มันอ้อมไปหากันได้ตัวนี้
ไงเด้อเจ้าว่า
เออใหญ่เลยเนาะ
ว่าอันเดียวนี่ล่ะเจ้าโค้ง
เออ
อ้อมอ้อมไปหาซื้อ
มันเก็ดปลาคอวะ
เที่ยวหน้าเที่ยวหลังนะ
เฮ็ดคือเนาะ ว่าพ่นน้ำได้ว่าพ่นน้ำได้อยู่ตัวนี้ พ่นน้ำได้พ่นน้ำได้ เฮ็ดไฟติดน้ำตัวนี้ เออโอ้ย โอ้เฮ็ดคือ
ไล่ถอยถอยไล่ไล่ไล่มันหนาเลย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะเพิ่นประหยัดก็คือเพิ่นสิปั้นตัว เพิ่นเพิ่นสิปั้นตัวเองล่ะคือจังงั้นอยู่ไสเพิ่นสิซื้อแต่หัวมาใส่เอา <laughs> เพราะว่าหัวมันปั้น เพิ่นสิปั้นเจ็ดตามอันนี้เพิ่นเฮ็ดนะ เออ อันนี้ถ้ำผาเกิ้งเนี่ยเอิ้นทำวัดถ้ำผาเกิ้ง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วทางอัน อันสายพุทธศาสนาและสายวัด เฮ็ดโอ้เฮ็ดดี พญานาคกับตัวบางใหญ่ อืม นี่ถ้ำผาเกิ้ง ไปบางหันไปวัดอันหลวงพ่อปีดีวัดป่ากิติยานุสรณ์ สิอยู่ในเมืองแน่อันนี้อยู่อันนี้สิอยู่บนเขาเทิงเขาอุทยาน อยู่อันนั้นเพิ่นยังปั้นงามเลยอยู่มุกดาหารที่สบาย มุกดาหารที่ดังๆอะตอนนี้ปั้นพญานาคงามปั้นสีสันปั้นหยังงาม